โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาแล้วผมกับเกม Free Fire นะครับผมนะครับวันนี้ผมจะมาอยู่กับช่อง FI2 Channel เองนะครับผม วันนี้เราก็กลับมากับเกม Free Fire ในรอบ1 ปี 2 ปีแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมด 4v4 ในโหมด rank นะครับผมนะครับผมก็อยู่ rank บอลนะฮะ ก็ไม่ได้ ขึ้นนะครับผมก็ตกมานะครับ ก็อย่างนี้ผมขอไปเอาโคโน่นะครับผม โคโน่นะครับมาเอามาใส่เอาได้ไหม เหมือนจะไม่ให้ครับผมโคโน่ อ๋อได้ครับได้ครับผม อ๋อได้ครับได้ครับ ก็จัดประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ อ่ะไปด้วยกันนะครับผมมาครับ เราจะไปลุยในโหมดจัดอันดับของ 4v4 กันเลยนะครับผมไปครับ ผมก็เล่นไม่เก่งนะผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะฮะก็ถ้าเล่นกากหรือเล่นไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับผม พยายามที่เล่นให้ดีสุดแล้วนะฮะผม มา เรา มาอยู่ใน โหมด 4v4 กันเราดูว่าใครจะชนะนะครับผม ทีมผมกับทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ มา ผมก็ซื้อเป็น G18 นะครับผม เราจะไล่บุกยิงอย่างเดียวนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะ มาครับ ก็ถ้ายินเสียงเกมไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม เออ ครับผม ถึงละ จบแล้วผมจบแล้วครับจบแล้วครับผม หนึ่ง สองครับผมมาครับเก็บ4ไหมครับจังหวะนี้
Double kill.
นี่ครับ ดาวเก็บ3มา ยืนตัวมาไหนครับ อ่ะหาย เอาตัวหายไปไหนครับ เอาหนึ่งตัวหายทุกคน เอาหาไม่เจอว่ะอยู่ไหนอะ ไปหาไม่เจอครับทุกคนหนึ่งตัวหาย มันหายไปไหนวะ <laughs> หนึ่งตัวหาย ทุกคนครับ มันหายไปได้ยังไงครับ ทุกคนครับหนึ่งตัวหาย เฮ้ย นี่ไง โอ้โหเก็บสี่ครับน้องๆมาเลยครับ เก็บแล้วเก็บสี่ครับโอ้โห เอากันทำไมล่ะครับเราอยู่ในลำบอล <laughs> ผมจะลองมาใช้เป็นปืนลูกซองแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใช้ไอฟอร์ ก็ไปเห็น ผมจะยิงเข้านะผมจะเอาเข้าเนี่ยผมจะ ยัดเลยฮะ มาครับ ซองควง ผมก็เคยขึ้นเกือบขึ้นแรงคอนไม่แรงคอนเนี่ย แรง แดงนะครับผม ครับผม เอาหนึ่งครับผม หัวแตก มีคนเรียกร้องนะครับผม ตรงไหนวะ โอ้โห ตายเลย เพื่อนชุบสอมหน่อยใครก็ได้ชุบกูที <laughs> เพื่อนหนีครับเป็นอะไรเพื่อนหนี ชุบผมหน่อยครับ หนีกูอีกโอ้โหสุดยอดเลย เพื่อนผมนี่สุดยอดจริงๆ โอ้เพื่อนที่กวงไกลเกิน โอ้โหเพื่อน ไม่ชุบโอ้โหสุดยอดเลยครับเพื่อนไม่ชุบ ผมนี่อึ้งเลย ผมต้องยิงในระยะไกลอ่ะโหไม่ชอบเลย อยู่ขวามือ2ตัวนะทุกคนครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนเราจะ ปิดลงไหม เขาปิด โอ้โห เอาละฮะดาวนะฮะจังหวะนี้ชุบดิเพื่อนชุบดิ โอ้โหเรียบร้อย โดนแล้วผม 1-1 ฮะ กินนี่มันจริงๆ เราจะใช้เป็น ทอมสันละกัน นะครับแล้วก็เราก็ ซื้อเห็นเลเวล3นะครับผม เราจะเน้นบุก ให้แหลกเลยนะฮะ ทอมสันก็เป็นปืนหนึ่งที่ยิงหัวได้ลากขึ้นหัวได้ง่ายเหมือนกันนะครับใน เจ็บครับผมเจ็บเลยอะเจ็บเจ็บไป7นั่น เฮ้ย เอ้ย โอ้ผมกดไม่ติดอ่ะ โอ้ผมกดไม่ติดทุกคน เพื่อนผมทำอะไรครับเนี่ย โอ้โหตายเลย 1-4 จะไหวไหมครับเนี่ย โอ้เรียบร้อยเลยครับผม ส่วนผมนำนะฮะ จังหวะนี้นำแล้ว ผมขอเป็นปืน นี่ละกัน ผมอยากยิง ในระยะไกลๆมั่งนะครับผมอยากลองเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแนวนะครับ อยากลองเปลี่ยนแนวถ้าแพ้มาผมก็จะลงนะครับผมแพ้หรือชนะผมก็ลงกันนะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามให้กับช่อง FI2 Channel ด้วยนะครับ เออไม่โดน เอ้ยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ผมสาห์นั่งเนียนๆ
Double kill.
เละเลยฮะจังหวะนี้เละเลย
Triple kill.
โอ้โดน3-0แล้วครับทุกคนนะครับ3-1เกมแรกผมโอ้โหแบบ อุตส่าห์แล้วอะคนดูดิ เอาสองคนด้วยกัน มาครับ จะแพ้ไม่ได้นะทุกคนครับ เอาแล้วใครทำอะไรเนี่ย อ๋อระเบิดแฟลชเหรอ เอ้า ทำไมเจ็บอ่ะ มันถือไอ้วอลโหทุกคนครับมันถือไอ้วอลแพ้แน่เกมนี้ ดานครับผมดานแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าไป เอ้า โอ้แพ้เรียบร้อยแล้วทุกคนครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยผมกด Subscribe ให้กับช่อง FI2 Channel นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับโอ้โหแพ้ได้ยังไงอะครับทุกคนดูดิครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่ครับนี่ผมก็แบกไปหน่อยละกัน